เบิ่งเด้อนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วอ๊บเป็นได อุ้ย เบิ่งเด้อจักทันบ่ทันเด้อ โอ้ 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 บ่แม่นปลาเข็งครับ ทันบ่ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเอาโอ้ยใจหลีนะครับโอ้ยตายแล้ว สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาเปิดวาร์ปที่กลางทุ่งนาเลยครับเลิกงานค่ำครับผมโอ้ แล้วก็บ่ได้มาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ มื้อนี้จะมาหากินแบบ ย่างเลาะครับ ใส่สมวกครับมื้อนี้ กะ น้ำมันใสแล้วเนาะฝนบ่ตกมาโดนแล้วครับ อ่าก็ว่าสิเลาะหา ปลาน้ำใสครับข้างคันแท้เนาะ มันสิได้สิหมานบอกกับจังมาเบิ่งกันครับผม <laughs> เอาลุ้นกันครับผม เสียงป่าใหญ่บ้วนอยู่กลางไหนาพุ่นครับผม เดี๋ยว หาเหยื่อดีๆได้เดี๋ยวมาใส่เบ็ดให้เบิ่งครับผม เสียงอาจจะคอยเด้อคลิปนี้ครับ <laughs> เพราะว่าเว้าเสียงดังเดี๋ยว ถ้าเห็นป่าป่าเขาจะตกใจเนาะ ปลาเข้าหนางสิกับมันบ่ได้เห็นสุดตัวหรอกครับผม เบิ่งเด้อนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วอ๊บเป็นได อุ้ย อุ้ยได้อยู่ครับ นี่ เป็นปลาข้อครับผม นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ เสียงปลาบ้วนในโบกนี่พี่น้อง อุ้ย นั่นนั่น ทางไหนบ้าเนี่ย พี่น้องเห็นมาบุญ มันด้วยนะ อือ โอ้อยู่อยู่ครับ อยู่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  เห็นปลาเข็งครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้ทันบ่นี่ เห็นบ่ครับนะ นะครับต้องเสียบลายทะแยงนะครับพี่น้อง เบิ่งเด้อจักทันบ่ทันเด้อ โอ้ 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 โมเมนต์ปลาเข็งครับ ปลาคอโอ้ทันอยู่ เจออีกแล้วครับปลาคอน้อยนี่ หนึ่งสอง แม่นอยู่บ่ โอ้ทันอยู่ครับผม นี่ไหม นี่ เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องทันบ่ทันบ่เอ้าเบิ่งดูทันบ่ เบิ่งดูครับ ใครเติบอยู่เต็มนี่ทันบ่เอ้า อืม โอ้ทันบ่เนาะ อุ้ยเบิ่งก่อนครับ อุ้ย ทันอยู่ครับทันอยู่ โอ้ นี่ครับ ทันอยู่ทันอยู่ อันนี้ครับพี่น้อง เห็นปะครับ นี่ไหม นี่ เอียนหน่อยครับผม หน่อยโพดครับ หน่อยโพดผมบ่เอามัน เป็นเงาเงาอยู่นี่ พี่น้องบ่เห็นดอกผมเบิ่งก่อนเด้อจักแม่นบ่แม่นผมคิดว่าน่าจะแม่นป่าครับนี่ โอ้ย ลงมือนะครับพี่น้อง โอ้ยทันบ่เนาะ หนึ่งสองสามเฮ้ยกึบหนึ่ง โอ้ เสียงดังกึบหนึ่งพี่น้อง โอ้ทันได้เถอะ เบิ่งนั่นนะ อึ๊บรุนรุนรุนโอ้ โอ้ย ได้แล้วครับแม่นอีหลีคุณนะ โอ้ทันอยู่ห้ามเติบอยู่ครับ อ๋ออ๋อแต้มที่เท่าไหร่แล้วบุนี่จะไปนับกันครับ เบิ่งด้วยนะ เป็นจังไดเป็นจังได โอ้โหโอ้โห เสียงตีนได้ยินไหมครับพี่น้อง เห็นเงาอยู่เห็นเงาอยู่คู่กันเลยเบิ่งดูนะ โอ้ ทันบ่โอ้ทันอยู่ครับ เป็นปลาคอครับนี่ นี่ คลิปนี้บ่ค่อยตื่นเต้นนะครับพี่น้องเพราะว่ามันรุ่นช็อตต่อช็อต เสียงดังกับบ่ได้ ไกลครับผมพุ่น เห็นบ่ครับ ไกลลิ เบิ่งเด้อ อุ้ย ไปก่อนแล้ว ส่องเบิ่งดีๆปลาคอครับพี่น้องนะ โอ้มันไก่โพดครับพี่น้องเห็นหมด เบิ่งเด้อครับ ทันบ่เอา โอ้ทันบ่น้อ เบิ่งเด้อรุ่น โอ้ทันอยู่ นี่ครับพี่น้อง ทันอยู่ นี่ไหม มาเบิ่งหมองนี่อีกแม่ดูพี่น้อง โอ้ยพุ่นพุ่นมาแล้ว นี่ป่าใหญ่บ่เอามึงดู มึงดู โอ้โอ้ โอ้ เสียงเพิ่นแหม โอ้ยตัวห้ามเติบอยู่พุ่นครับพี่น้องพุ่น เอาเด้อหนึ่งสองสาม เอาติดอยู่บ่ โอ้ติดอยู่ครับพุ่น อืม อืมแต่แต้มหนึงอยู่ครับผม เอาละครับพี่น้อง <laughs> โอ้คลิปนี้กับบุมีอย่างน่าตื่นเต้นกระดอเนาะ มันได้กระซิบกันครับผม <laughs> มันได้กระซิบกันเว้าเนาะ เว้าแห้งหลายปากก็ตื่นครับ มันก็เลยบ่มีอย่างตื่นเต้นเลยคลิปนี้อ่ะ กะมาสรุปแต้มครับผมได้ขึ้นเฮือนแล้วล่ะ นี่ครับ อ่าได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดได้ทั้งหมดแปดตัวครับเป็นปลาคอเบิดเลยครับ มีตัวใหญ่แน่น้อยแน่ค่ากันครับ นี่ ก็พอได้ปนครับผม เนาะ หาอยู่หากินครับ <laughs> พอได้แล้วคาบเนาะเกือบลม พอได้แล้วคาบครับ ก็ได้หน่อย ก็กินตามหน่อยครับผม <laughs> อ่าซื้อเขาหลายก็บ่มีเงินครับผม เนาะ ซื้อแน่หากินเองแน่ละครับ <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างจังเบิ่งกันครับผม <laughs> คลิปนี้ก็พอสำนีเนาะครับ บ๊ายบาย <laughs> ปิดคลิปไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ขาย่างกลับขึ้นครับนี่ โอ้ยกำลังย่างเมื่อครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ครับ อุ้ย พูดนะ อุ้ย โอ้ยโอ้หลุดหลุดหลุดเบิ่งเด้อ อุ้ยผมเปิดกล้องมาท่านครับพี่น้อง โอ้ย อุ้ย เบิ่ง นี่ ปาด ตู พี่ โอ้ย แต้มที่เก้าครับ โอ้ยเอาขึ้นฟังก่อน เดี๋ยวโดดรถโอ้พูดนะ โอ้ยขึ้นฟังก่อนขึ้นฟังก่อน ฮอตพี่น้อง โอ้ยเมื่อกี้นี่ผมยิกกลับบ้านแล้วครับปิดคลิป ย่างขึ้นมา โอ้ย พูดนะโอ้โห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 เอาเอา โอ้ยใจหลีนะครับโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ขนาดบ่ได้ใส่เบ็ดได้นี่ยังได้ครบปากครับ โอ้ย พูนครับ โอ้ โอ้ย โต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  ตื่นเต้นครับตื่นเต้น โตโต เอา ปิดคลิปไหมครับผมโอ้ยโอ้ยพูดหน่อย ปาดรุ่นนี้ ซัมเอ่ยอันนั้นใหญ่ก็ขวดสปอนเซอร์ครับผม โอ้รุ่นนี้สามโตโลครับ โอ้ยตื่นเต้น อุตส่าห์ปิดคลิปไปแล้วนะพี่น้องอ้า เอาเอาเอา แต้มที่เก้าครับโอ้ช็อตเด็ดพูนนะพูนนะพูนนะ อ้าย เอาปิดคลิปไหมครับผม <laughs> มาแล้วมาแล้ว เอา คลิปหน้าว่างใดก็เจอกันครับผมโอ้ยตอนพ่อโตมันลืมเปิดกล้องครับเปิดประทานยานมันไปก่อนเนาะ อ่ะสวัสดีครับ